การตั้งอุณหภูมิและความชื้นนะครับของการฟักไข่เป็ดมีความแตกต่างจากการตั้งอุณหภูมิและความชื้นในการฟักไข่ไก่อย่างไรนะครับชวนเพื่อนๆติดตามในตอนนี้ครับสวัสดีครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่2นะครับในการตั้งค่าอุณหภูมิและความชื้นนะครับในการฟักไข่เป็ดนะครับซึ่งตอนที่ผ่านมาผมได้อธิบายการตั้งค่าอุณหภูมิความชื้นสำหรับการฟักไข่ไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับรายละเอียดสำหรับอุณหภูมิและความชื้นนะครับในการฟักไข่เป็ดนะครับมีความแตกต่างจากการฟัก ไข่ไก่อย่างไรนะครับการฟักไข่เป็ดนะครับจะมีความยาวนานกว่า ไข่ไก่อยู่ประมาณ7วันนะครับไข่ไก่ใช้เวลาฟักจนแตกตัวออกมาใช้เวลา21วันไข่เป็ดใช้เวลาทั้งหมด 27-28 วันนะครับโดยไข่ไก่เราจะต้องเตรียมเข้าตู้เกิดก่อน3วันนะครับวันที่19เราถึงย้ายไข่ไก่นั้นเข้าตู้เกิดนะครับส่วนไข่เป็ดนั้นก็เหมือนกันนะครับเราต้องย้ายเข้าตู้เกิดก่อนประมาณ 3-4 วันนะครับก็ประมาณวันที่24 23-24 เราก็ย้ายไข่เป็ดนั้นเข้าตู้เกิดนะครับส่วนอุณหภูมิและความชื้นนะครับตั้งเหมือนกับ ไก่ไข่เลยนะครับ ก่อนที่จะเอาเข้าตู้เกิดนะครับแต่ว่านะครับเวลาเราเอาเข้าตู้เกิดแล้วนั้นการตั้งค่าอุณหภูมิและความชื้นของไข่เป็ดแตกต่างจากไข่ไก่อย่างไรไข่เป็ดนั้นนะครับเมื่อเราเอาเข้า ตู้เกิดแล้วนะครับเราต้องลดองศาลงมา1องศานะครับเท่ากับ ไข่ไก่นะครับเราลดให้เหลือ 36.5 องศาเหมือนกันนะครับแต่ความชื้นนั้นนะครับเราต้องดันความชื้นให้สูงกว่าสำหรับตัวผมเองนั้นผมตั้งอยู่ที่ 75 นะครับสำหรับความชื้นนะครับ แต่ว่าให้มันอยู่ในช่วง 70-80 นะครับความชื้นยังไงไข่เป็ดต้องใช้เยอะกว่าเพราะอะไรครับเพราะว่า เปลือกไข่เป็ดนั้นมีความหนากว่าไข่ไก่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตู้ที่ไม่มีตัวที่สามารถพ่นหมอกจะค่อนข้างลำบากนะครับในการฟักไข่เป็ดนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้ฟอกกี้นะครับคอยฉีดแต่ว่าเช้ากลางวันเย็นเพื่อที่จะให้ไข่เป็ดนั้นเจาะออกมาได้ง่ายเพราะไม่งั้นนะครับเป็ดจะไม่สามารถเจาะออกมาได้การที่เราสามารถทำความชื้นได้สูงนั้นนะครับก็จะทำให้เปลือกไข่นิ่มลงและเป็ดสามารถเจาะไข่ออกมาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับยกตัวอย่างนะครับเป็ดบาร์บารี่นี้จะมีเปลือกไข่ที่ค่อนข้างจะหนากว่าเป็ดสายพันธุ์อื่นๆนะครับบางท่านนะครับที่ฟักไข่เป็ดบาร์บารี่นะครับก็จะใช้ความชื้นที่สูงมาก 80-90 เป็นต้นนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับ
เพื่อนๆสามารถกดย้อนดูตอนที่ผ่านมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ